สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะมีการขยับย้ายของดาวรายเดือนรวมทั้งดาวประจำตัวของชาวพิจิกด้วยนะคะที่ผ่านมาเป็นมหาจักรเหน็ดเหนื่อยลดผลไม่ธรรมดาสำหรับชีวิตชาวพิจิกนะจากนี้จะเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยมาเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดาวในช่วงครึ่งหลังกันยานะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงของดาวรายเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดาวอังคารก็คือดาวประจำตัวของชาวพิจิกจากเดิมที่เป็นมหาจักรอยู่ในภพลาภะนะเรียกว่าเป็นกำลังทางดวงดาวที่โลดโผนบ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยโลดโผนในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เปลี่ยนแปลงกำลังดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังจะกลายเป็นประซึ่งแตกต่างจากที่ผ่านมาเป็นมหาจักรนะคะคือมหาจักรเนี่ยมันจะเหนื่อยมันจะอะไรเยอะแยะมากมายกว่าจะได้กว่าจะมีลาภผลนะคะ แต่ในช่วงนี้ก็จะกลายเป็นกำลังที่น้อยลงนะทำให้เรื่องอารินะคะซึ่งเป็นความหมายดาวอังคารมันก็ไม่ค่อยแน่นอนทำให้เป็นช่วงที่หลายสิ่งก็จัดแจงจัดการได้ดีขึ้นนะคะชีวิตเหน็ดเหนื่อยน้อยลงนอกจากนี้จากเดิมที่เข้าสังคมมากช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีจังหวะปลีกตัวปลีกวิเวกพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะเนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะสำหรับสิ่งที่โดดเด่นนะในช่วงครึ่งหลังก็คือดาวพุธที่ยังคงเป็นมหาอุดแล้วก็เป็น เกษตราธิบดีก่อนวันที่ 28 นะคะดังนั้นก็เป็นได้ที่ช่วงนี้จะเป็นจังหวะการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์การเงินนะเนื่องจากดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ มีโชคดีนะคะจากเรื่องติดต่อสื่อสารนะไม่ว่าจะเป็นพูดอ่านเขียนทุกรูปแบบนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานบางทีจะได้รับผลจากการติดต่อเชิงการงานนะเอกสารข้อมูลหรือช่วงนี้นะคะมีโชคดีได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆข้าวของที่อยากได้อุปกรณ์เทคโนโลยีหรือได้ประโยชน์จากเรื่องเอกสารการยื่นเรื่องต่างๆนะที่สำเร็จได้เช่นกัน ดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นเรื่องงานด้วยแล้วก็ไปอยู่คู่กับดาวพุธนะในช่วงนี้ถือว่าการติดต่อสื่อสารมีประสิทธิภาพนะเช่นเป็นช่วงที่โชคดวงเข้าข้างนะคะติดต่ออยากได้อะไรบางทีมันสำเร็จนะนอกจากนี้ได้ ใบอนุญาตต่างๆที่มันขอยากๆก็เป็นได้ในช่วงนี้เป็นช่วงการเจรจาต่อรองได้ผลนะไม่ว่าจะเป็นผัดผ่อนนะคะขอต่อรองหรือไปโน้มน้าวอะไรบางอย่างเรียกว่าจะมีโชคจากวาทศิลป์คำพูดการสื่อสารของชาวพิจิกนะคะ ได้มีโอกาสนะคะริเริ่มเรื่องราวใหม่ๆได้บางท่านก็เป็นงานในรูปแบบใหม่หรือเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะคะโชคดีจากเรื่องโปรเจกต์โครงการทันสมัยนะหรืออะไรที่เป็นเชิงการเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นความก้าวหน้าเกิดขึ้นสำหรับชาวพิจิก เกิดข่าวดีบางอย่างจากบุตรบริวารนะคะเช่นได้ สอบเข้าต่างๆมีความสำเร็จเชิงการงานได้เรียนต่อมีความก้าวหน้าเชิงตำแหน่งหน้าที่การงานนะซึ่งมาจากบุตรหลานคนที่เราเป็นห่วงเป็นใยนะคะซึ่งทำให้ชาวพิจิกรู้สึกดีเพราะมันเป็นลาภผลบ้านในครัวเรือนนะบางครั้งเป็นเรื่องธุรกิจประเภทขยายพันธุ์เพาะพันธุ์นะคะได้สมาชิกใหม่เพิ่มเติมหรือกำลัง จะลงทุนลงแรงมันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆที่ทำให้ชาวพิจิกก่อเกิดความหวังนะคะสำหรับในข้อที่2เป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจร จากราชาโชคนะคะก็เป็นกำลังไม่ดีไม่เสียเรียกว่าเป็นปกติในภพเรือนกัมมะสำหรับดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะเมื่อย้ายปุ๊บจะไปตรงกันข้ามกับดาวเสาร์นะคะที่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูทางดวงดาวนะเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะถือว่าช่วงนี้ปัญหาเชิงการงานและครอบครัวนะคะก็เป็นช่วงทำไปแก้ไปนะบางทีเป็นเรื่องการจัดสรรเวลานะคะภารกิจบางอย่างในครัวเรือนที่ แบกรับเพราะความรักความห่วงใยแต่ก็มาพร้อมความหนักหน่วงหรือมีความ เครียดเกี่ยวข้องกับภาระครัวเรือนได้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะที่ทั้งงานการและครอบครัวอาจจะเต็มไม้เต็มมือเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นทั้งเรื่องคู่ครองนะคะเช่นการช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือเป็นเชิงสุขภาพก็ได้นะหรือว่าเรื่องครัวเรือนที่เราจะต้องดูแลทั้งสองด้านนะคะ เป็นจังหวะที่เรื่องราวความสุขความสบายใจมันจะเป็นจังหวะที่เรากังวลบางอย่างหรือมีเรื่องราวให้ห่วงใยอยู่เสมอเนื่องจากเขาเป็นดาวเสี้ยนศัตรูนะที่ทำให้ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะก็ต้องเหนื่อยๆกับเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องพี่ๆน้องๆเรื่องคนรอบตัวก็เป็นได้นะคะมีดาวพระเกตนะคะกับดาวมฤตยูไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามกระตุ้นนะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่เรื่องเหนื่อยๆเนี่ยมันมาจากคนรอบตัวเช่นมาไหว้วานให้เราทำหลายสิ่งนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือช่วงนี้ก็เกิดกิจกรรมบางอย่างกับเรื่องของคู่ครองคู่สัญญาคู่ค้านะมีกิจกรรมที่ถูกกระตุ้นโดยคนอื่นนะคะบางท่านก็มีคนมาชวนนะไปเดินทางนะไปช่วยเหลือไปทำบุญไปเป็นเพื่อนต่างๆนะเรียกว่าชีวิตช่วงนี้จะมีคนมาปฏิสัมพันธ์เยอะขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นความหมายเรื่องชาวต่างชาติได้นะคะชีวิตสัมพันธ์กับการปรับตัวนะไม่ว่าจะเป็นแวดวงใหม่ๆนะคะชาวต่างชาติคนต่างวัยคนสูงวัยหรือแม้แต่การคบหาความรักช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะกระตุ้นให้มีภารกิจร่วมกันนะแต่ก็ต้องปรับตัวด้วยเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันทำให้เป็นคู่เส้นศัตรูก็คือมีอุปสรรคปะปนบ้างบางทีเป็นความแบกรับเหน็ดเหนื่อยร่วมแรงร่วมใจลักษณะนี้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินของชาวพิจิกเป็นประในภพมรณะแล้วก็เป็นพินทุบาทโค้งสุดท้ายนะใน2ตุลาคมก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะเป็นมหาอุดนะคะถือเป็นความเปลี่ยนแปลงทั้งภพเรือนแล้วก็กำลังดวงดาวที่แตกต่างอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสทางการเงินนะคะมีจังหวะได้หยิบจับรับเงินมีความหวังเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ความเป็นพินทุบาทก็จบลงชั่วคราวเนื่องจากดาวพฤหัสจะเข้าสู่ภพเรือนความเจริญก้าวหน้านะก็จะเป็นช่วงถึงธันวาคมนะคะที่ มีโอกาสทางการเงินดีขึ้นหยิบจับทำอะไรบางทีก็จะได้โอกาสมากขึ้นนะมีจังหวะได้รายได้รายรับเพิ่มเติมนะหรือภาระบางอย่างมันถูกพักลงไปนะคะทำให้ชาวพิจิกลืมตาอ้าปากเชิงการเงินในช่วงตั้งแต่2ตุลาคมอย่างไรก็ตามอาจจะเป็นรายจ่ายที่เยอะที่มากได้โดยเฉพาะเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเรื่องบุตรหลานบริวารหรือแม้แต่การลงทุนเก็งกำไรนะเช่นเรามีเหตุต้องใช้เงินนะคะดังนั้นก็เป็นได้ที่ช่วง2ตุลาคมไปจะเป็นทั้งเรื่องการหมุนเงินที่มีความใหญ่ขึ้นนะหรือโอกาสทางการเงินความหวังดีขึ้น หรือบางท่านก็มีช่องทางแหล่งการเงินที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่อย่างไรก็ตามภาระเลี้ยงดูหรือว่าการลงทุนนะก็มีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนได้ด้วยโดยภาพรวมนะคะช่วงครึ่งหลังกันยายนก็เป็นช่วงที่ดาวพุธถือว่ามีความโดดเด่นในภพลาภะนะคะ จะทำอะไรก็ต้องใช้วาทศิลป์ใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะคะจะได้เงินได้ลาภเนี่ยมาจากตัวของชาวพิจิกในเชิงการทำตัวหรือแก้ไขปัญหานะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับเรื่องเงินนะมันจึงจะมีสภาวะการถูกถีบจากดาวนะก็คือได้จ่ายเงินก้อนไปนะคะหรือว่ามีเหตุใช้จ่ายบ่อยนะเนื่องด้วยดาวพฤหัสที่เป็นประและพินทุบาทแล้วก็จะดีขึ้นในช่วง2ตุลาคมไปนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพกายใจนะคะก็จะมีกิจกรรมนะที่น้อยลงลดผลน้อยกว่าที่ผ่านมานะคะบางท่านเนี่ย รู้สึกอยากอยู่เงียบๆสงบสงบนะมีจังหวะปลีกวิเวกพักผ่อนพักฟื้นเชิงสุขภาพนะคะนอกจากนี้ยังรู้สึกเบื่อสังคมนิดๆด้วยนะเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะก็คือความเป็นส่วนตัวอยากจะอยู่ห่างไกลสังคมเดิมๆนะเรียกว่าเป็นช่วงที่รักความสงบมากเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงที่มีดาวคู่เส้นศัตรูเชิงอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นนะหลายสิ่งจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายนะคะอดทนนะหรือแม้แต่บางท่านเนี่ยรู้สึก รำคาญใจกับเรื่องราวบางอย่างหรือบางครั้งก็เสียความรู้สึกได้กับเรื่องราวรอบตัวเพราะว่ามันเป็นดาวที่ส่งผลเชิงคู่ศัตรูในช่วงหนึ่งนะซึ่งก็เป็นทั้ง12ราศีนะคะก็ขอให้ชาวพิจิกนะคะผ่านพ้นช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปสู่ ตำแหน่งทางการเงินอันใหม่นะก็คือมหาอุดนะคะเป็นการโคจรผิดปกติชั่วคราวของดาวการเงินนะที่มีกำลังสูงและแรงขึ้นมานะคะก็ขอให้โชคดีนะอยู่ๆได้หยิบจับรับเงินก้อนมีเหตุต่างๆนานาที่ทำให้เงินทองดีขึ้นนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ